ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว 11 Double 12
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้
ตาฉันแล้ว Double 4สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ เย้ 9ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว Double 4สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์คดำ สุดยอด ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว Double 12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว5สร้างแลนด์มาร์ค Double 10 5สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้
ตาฉันแล้ว9สร้างหลุมดำ Double 4 9ตาฉันแล้ว9 5ตาฉันแล้ว11สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ3สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว3 6 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว 6สร้างหลุมดำ เย้ Double 4 9ตาฉันแล้ว 9 4ตาฉันแล้ว Double 8ตาฉันแล้ว Double 6สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างหลุมดำ สุดยอด ใครจะได้เล่นก่อนคนที่สอง
ได้เล่นเป็น
5ตาฉันแล้ว
Double.
8
เถาวัลย์เวท สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้
11ตาฉันแล้ว 8 5ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
Double.
12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำเจ๋งอะตาฉันแล้ว
Double.
4สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สุดยอด ฉันคือสุดยอดนักลงทุน ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง7ตาฉันแล้ว
Double.
12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ เย้ ตาฉันแล้ว
Double.
6
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
Double.
2สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สุดยอด